คนคนนี้นะคะค่อนข้างเป็นคนที่รักอิสระนะคะ แล้วเขาก็ชอบความสัมพันธ์ที่มั่นคงแบบไม่ผูกมัดด้วย คือชอบความสัมพันธ์ที่สบายๆให้อิสระกันแบบไม่ต้องผูกมัดอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้การที่เขาจะมาเป็นอะไรที่มันจริงจังมั่นคง feel แฟน เป็นแฟนกับคุณน่ะเป็นเรื่องที่ต้องรอตกลงกันได้ทั้งสองฝ่าย
สวัสดีค่ะหมอออมเอง
นะคะนะคลิปนี้นะคะออมก็จะมาทำนายให้กับชาวธาตุน้ำสถานะ เฟรนโซน นะคะ ชาวกรกฎพิจิกแล้วก็มีนก่อนอื่นนะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ วันที่ 8 เมษายน 2025 เราจะมีการจุดเทียนอินคู่รักเทียนเสริมดวงความรักนะคะ คนโสดใช้จุดเพื่อเสริมเสน่ห์เมตตาดึงดูดรัก คนมีคู่มีแฟนใช้จุดเพื่อปรับพลังงานความสัมพันธ์ให้ราบรื่นมากยิ่งขึ้น เป็นพุทธคุณสายขาว 100% นะคะ ไม่มีเทาไม่มีดำเจือปนอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วผลลัพธ์จึงขึ้นอยู่กับบุญกรรมของเราและคู่กรณีนะคะ ถ้าจุดแบบคนโสดก็แปลว่าขึ้นอยู่กับบุญกรรมของตัวเราเองเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นเป็นพลังงานในการเสริมเป็นการหนุนตามความเชื่อเลยนะ ถ้าเกิดใครไม่เชื่อให้ปล่อยผ่านได้เลยนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อผ่านแอปเขียวบ้านเขียวนะคะ หรือว่าจะหลังไมค์มาถามก็ได้สำหรับเทียนอินคู่รักสายขาว
ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้นะคะ
เรามาดูพลังงานหลักกันก่อนระหว่างคุณกับเขานะคะ พลังงานที่ขึ้นมานะคะ <clears throat> มีชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันนะคะ มีชาวธาตุลม เมถุนตุลกุมนะคะ มีชาววันพฤหัสธนูและมีนนะคะ มีไพ่ชาวกุม ชาวพฤษภนะคะ ชาวตุลนะคะ ชาวพิจิก <clears throat> นะคะ แล้วก็มีไพ่ชาวเมษขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะคะ ที่โดดเด่นเนาะ น่าจะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็โดดเด่นอีกธาตุหนึ่งก็คือชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ พลังงานหลักความสัมพันธ์เนี่ยบ่งบอกว่าพวกคุณเนี่ย <clears throat> เป็นกัลยาณมิตร เป็นกัลยาณธรรม เป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายนะคะ เป็นแฟนเก่าก็ได้นะคะ แต่ดูแล้วผูกพันแล้วก็สนิทกันค่อนข้างมากนะ แต่ความสัมพันธ์นี้ไปกันอย่างช้าๆมากๆ ช้าเป็นเต่าคลานนะคะ แล้วเอาไม่แน่ใจตอนนี้คือ pause หยุดแล้วก็นิ่งกันไปแล้วหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ถึงขั้น pause หยุดนิ่งก็คือแบบความสัมพันธ์นี้แบบมันดูพัฒนาช้ามากๆ เพราะอะไร เพราะมันมีการตั้งแง่ตั้งดับตั้งกำแพงกันอยู่นะ มีการคาดโทษ มีการแบบเหมือนจับผิดนะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบดูจับผิด ดูหยุมหยิม ดูตัดสินอะไรกันบางอย่างนะคะ ก็เลยทำให้รูปแบบความสัมพันธ์เหมือนกับไม่สามารถพัฒนาแบบหวือหวาได้ ทำได้แค่แบบป้วนเปี้ยนกันไปกันมานะคะมีกำแพงกันบ้างคาดโทษ คาดอะไรกันบ้าง อะไรเงี้ย คาดหวังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เอาว่าส่วนมากนะ มันจะเป็นพลังงานของคนที่แบบพอสหรือค่อนข้างนิ่งๆ มีกำแพงกันนะคะ แต่เหมือนอาจจะยังแอบผูกพันกันอยู่นะคะ แล้ว Queen of Swords มันบ่งบอกว่าพวกคุณมีความสัมพันธ์ที่จริงๆ ค่อนข้างจริงจังเนาะ เนี่ย ค่อนข้างที่จะมีความจริงจังอยู่อะ แต่มันช้าเกินไปหรือเปล่านะคะ หรือมันจับผิดกันมากเกินไปนะคะ มันนิ่งกันไปแล้วนะคะ มันพอส มันหยุดดู รอดูสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าพลังงานหลักตรงนี้ตรง 60% ไปต่อได้เลยนะคะ ทีนี้ออมถามว่าเขาอยากจะเป็นอะไรกับชาวธาตุน้ำนะ เฟรนด์โซน ชาวธาตุน้ำเขาอยากจะเป็นอะไรกับคุณ แน่ๆเลยออมว่าเขาต้องการความสม่ำเสมอหรือต้องการให้ความสัมพันธ์เนี้ยเป็นไปแบบเรื่อยๆแบบเรื่อยๆไปเรื่อยๆสม่ำเสมอแบบไหนล่ะแบบที่ก็มีความจริงจังมั่นคงกันนะแต่สบายๆนะเขาต้องการความจริงจังความมั่นคงแบบชิลๆไม่ต้องผูกมัดต้องการความสบายใจนะคะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กัน เป็นที่ปรึกษาที่ทำให้ต่างคนต่างสบายใจที่ได้ปรึกษากันอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือเป็นเจ้านายกับลูกน้องเป็นคนร่วมองค์กรเดียวกันอะไรบางอย่างนะคะในทิศทางที่เขาอยากได้ความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงนะคะมั่นคงจริงจังแบบสบายใจแบบสบายๆอะนะแล้วสี่ดาบที่ขึ้นตรงกลางเนี่ยอย่างที่บอกไงคุณนิ่งเงียบกันไปหรือเปล่าหรือความสัมพันธ์ค่อนข้างแบบ เหนื่อยๆนิ่งๆไม่ค่อยได้คุยอะไรกันมากก็ได้นะคะเพราะว่าดูเก็บทรงเก็บอาการหรือว่าความสัมพันธ์ดูมีอะไรลับลมคมในไหมมีการตีตัวออกห่างมีช่องว่างมีเขาเรียกว่ารอยร้าวเกิดขึ้นหรือเปล่ามีการใส่หน้ากากไม่เป็นตัวของตัวเองไหมอะไรอย่างเงี้ย นะในความสัมพันธ์เนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวเขาเนี่ยอยากที่จะเป็น ใครบางคนที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยแล้วมีความจริงจังมั่นคงซึ่งกันและกันแบบสบายใจขอแบบสบายๆได้ไหมสบายใจได้ไหมไปกันเรื่อยๆนะคะแบบชิลๆไม่ต้องผูกมัดแต่แบบจริงจังกันพอสมควรเลยนะอะไรอย่างเงี้ยมั่นคงต่อกันนะอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะออมก็เลยขยี้ให้ว่าเขาอยากจะเป็นกับคุณเนี่ยถึงขั้นแฟนหรือเปล่าเขาอยากเป็นแฟนชาวธาตุน้ำไหมนะคะ อยากเป็นแฟนต้องบอกตรงๆว่ามีแรงดึงดูดกับคุณค่อนข้างมากนะคะคนคนนี้นะ เขามีแรงดึงดูดกับคุณค่อนข้างมากทีเดียวนะคะเนี่ย10ไม้เท้าคิงไม้เท้านะคะ เขามีแรงดึงดูดกับคุณค่อนข้างมากเขาเรียกว่ามีการแบบได้สนใจใส่ใจกันนะคะมีการแบบ ดึงดูดกันนะพอสมควรเลยนะคะแต่ว่าความสัมพันธ์นี้ออมมีความรู้สึกว่าถ้ารีบแล้วมันจะต้องจบ นะคะถ้ารีบนะถ้ารีบร้อนในความสัมพันธ์นี้จบเห่แน่ๆเลย นะคะเพราะว่าอะไรเนี่ยมันมีเรื่องภาพลักษณ์ทางสังคมความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมันมีเรื่องราวแบบอะไรบางอย่างที่มันดูจริงจังขึงขังระหว่างกันที่มันต้องเก็บทรงเก็บอาการที่มันต้องรักษาภาพลักษณ์ภาพพจน์อะไรกันหรือเปล่านะคะเพื่อนร่วมชั้นเรียนเพื่อนร่วมงานนะคะเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรแบบดูมีความจริงจังจริงจังกันเนี่ย มันก็เลยรีบไม่ได้ไหมอะถ้ารีบนะโอ้แย่แน่เลยอะไรอย่างงี้ก็ได้ไงนะคะอีกนัยยะหนึ่งถ้าคุณกับเขาเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกันที่จบกันไปแล้วเขาก็อยากบอกว่าเฮ้ยแต่พวกเราเลิกลาหย่าร้างเย็นชาจืดชืดเราจบเละเทะเราจบกันไม่สวยเราตีจากกันไปด้วยอารมณ์เราใช้อารมณ์ซึ่งกันและกันมากเกินไปนะคะความสัมพันธ์นี่มันเละเทะมันแย่มากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จำเป็นต้องใช้เหตุผลไงจะให้กลับมาเป็นแฟนกันอีกได้ยังไงก็ในเมื่อโหความสัมพันธ์เนี่ยมันเละเทะแล้วนะคะมันจบกันไม่ดีเลย เขาก็เลยต้องตั้งดาบตั้งกำแพงกับคุณอะไรอย่างเงี้ยมีการใส่อารมณ์อะไรกันไหมคำพูดคำจาทัศนคติความคิดอะไรที่ไม่ดีไหม นะคะ เพราะฉะนั้นในบางเคสเนี่ยออมมีความรู้สึกว่าเขา เหมือนกับต้องรับผิดชอบอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้เนาะนะคะ มีการรับผิดชอบการงานการเรียนหรืออะไรบางอย่างร่วมกันหรือเปล่า นะคะ แล้วอีกนัยยะหนึ่งถ้าเขาจะเป็นแฟนชาวธาตุน้ำได้เนี่ย มันเหมือนมีเหตุต้องจบอะไรบางอย่างค่ะ จบ เช่นต้องลาออกจากงาน ต้องไปจบกับคนของตัวเอง ต้องทำบางอย่างให้มันถูกต้อง นะ เหมือนกับมันจะต้องมีการจบอะไรบางอย่างก่อนน่ะ ถึงจะเป็นแฟนคุณได้ เพราะฉะนั้นแสดงว่าอะไร เขาน่าจะอยากอยู่ด้วยไพ่ Justice นะคะ เขาน่าจะอยากเป็นแฟนคุณอยู่แหละ แต่ ต้องจบก่อน The Death 10 ดาบ ต้องมีการจบจากอะไรบางอย่าง นะคะ คุณต้องไปจบกับคนของคุณ เขาต้องจบกับคนของเขานะคะ หรือว่าตำแหน่งหน้าที่การงานภาพลักษณ์ <coughs> อะไรต่างๆ ที่มันรักษากันไว้ตรงนี้มันต้อง <coughs> ทำอะไรบางอย่างให้มันจบมันเคลียร์อะไรอย่างเงี้ย นะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นก็คือพวกคุณเลิกกันไปแล้วแหละ <coughs> จบกันไปแล้วแล้วจะกลับมายังไงล่ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้อง แบบ รอหย่ารอเซ็นใบหย่าหรือว่าแบบ เฮ้ยเราหย่ากันไปแล้ว เขาก็ต้องตั้งกำแพงอะไรอย่างงี้หน่อยละอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วถ้าถามว่าเขาจะทำอย่างไรกับธาตุน้ำต่อไปนะ เฟรนด์โซนธาตุน้ำ เขาจะทำยังไงนะ เอาว่าเป็นไปได้ที่จะยินดีเป็นคนคุยได้ เนี่ยเป็นคนคุย เป็นที่ปรึกษาเป็นคนที่ทำอะไรบางอย่างร่วมกันได้ในบางเคสจะมีเซ็กกันบ้างก็ได้ถ้าพึงพอใจนะแล้วก็มีอะไรกันบ้างอยู่อะพึงพอใจทั้งคู่ win-win อะไรเงี้ยนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นลักษณะของการที่เขาอาจจะค่อนข้างมีวางตัวเป็นอิสระ ไม่มีอะไรผูกมัดซึ่งกันและกันนะคะมีอีโก้แล้วก็ดูแบบมีความวางหน้าวางมาดวางฟอร์มนิ่งๆพอสมควรแต่ก็รอข้อความเป็นไปได้ไง เนี่ยรอการมาทักหาพูดคุยกันรอมาปรึกษาอะไรกันรอกลับมาทำงานร่วมกันนะหรือว่ารอการที่จะได้มาตกลงอะไรกันบางอย่างนะคะเนี่ยรอข้อความรอสื่อสารข่าวสารที่จะได้มาตกลง นะคะที่จะเจอกันตรงกลางหรือตกลงทำอะไรบางอย่างให้มัน ได้ทั้งคู่อะให้มัน win-win ทั้งคู่อะรอการตกลงอะไรที่มันจะ เฮ้ยทั้งคู่ win-win นะอะไรเงี้ยก็ได้นะคะอ่ะข้อความเขาบอกว่าอยากบอกว่าชอบแต่ใจไม่กล้ากรณีแอบรักแอบชอบเขาไม่กล้าบอกชอบคุณแต่งงานกันนะครับก็คือแอบอยากมั่นคงกับคุณอะไรอย่างที่บอกแล้วเขาบอกว่าเขาคิดถึงคุณมากๆด้วยแต่ไม่แสดงออกอีโก้สูงหรือเปล่าเขาบอกว่าขอโทษที่ทำไม่ดีนะคะอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เขาอยากขอโทษคุณอะเคยทำไม่ดีไว้ อาจจะเป็นความเจ้าชู้ก็ได้เขาบอกว่าเขาเจ้าชู้นะคุณไหวบ้างอาจจะเคยเจ้าชู้ให้คุณเห็นแล้วเขาบอกขอโทษนะเขาไม่รู้เขากล้าพูดความจริงแบบนี้กับคุณหรือเปล่านะเขาบอกขอโทษยังไม่ใช่ที่เขาเจ้าชู้นะคะเพราะว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่คลิกขนาดนั้นมันอาจจะยังไม่ใช่ขนาดนั้นก็ได้ นะคะก็เลยนี่ไงก็เลยรออยู่นะรอว่าเอ๊ะเราจะมีอะไรที่มันคลิกมันใช่มากกว่านี้ไหมรอข้อความรอการตกลงที่จะเจอกันตรงกลางบางอย่างก็ได้นะคะไปแล้ว